สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องอู๋นำไชยทุกคนเด้อครับผม คลิปนี้ก็มาตามแนวทางตัวเลขเหมือนเดิมเนาะครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศอยู่บนบ้านนะครับผม นี่ครับ เฮือนอู๋นำไชยอยู่เนาะครับผม ของพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เนาะครับ นะครับ อู๋นำไชยอยู่กับตากับยายเนาะครับผม คลิปนี้ก็มาตามแนวทางตัวเลขของแอดหนุ่มเนาะครับผม ก็เป็นงวดแรกเนาะครับ ที่ได้ตามเพิ่นเนาะครับผม ก็งวดก่อนแม่น้ำเชียว่าก็เข้าตรงๆ อยู่เด้อครับผม 50 เนาะครับ ฉบับจริงก็อยู่นำแม่น้ำเชียเนาะครับผม แต่ว่าอู๋นำไชยก็ขึ้นมาถ่ายเปลี่ยนวิวบรรยากาศใหม่ๆ เนาะครับ ก็ถ่ายอยู่บ้านแล้วก็ถ่ายอยู่ท่ง ก็เลยเปลี่ยนมาถ่ายอยู่เฮือนตากับยายอยู่เนาะครับผม ก็พอดีครับ จะได้ให้เบิ่งป้ายทะเบียนรถของอู๋นำไชยเนาะครับ มื้อนั้นอู๋นำไชยไปถามเลขความฝันของแม่เสริมเนาะครับ เพิ่นก็มักป้ายทะเบียนของอู๋นำไชยครับ งวดนั้นเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เงินทอนครับผม มีคนเอาเงินมาให้จั่งซี้เนาะครับ 120 เนาะครับ เพิ่นเลยตีไป 120 เนาะครับ เพิ่นเลยหันไปมองเห็นป้ายทะเบียนรถอู๋นำไชยครับ เพิ่นเลยมักครับผม บาดนี้ อู๋นำไชยก็จะตามให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนำกันครับผม ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะครับผม ของแอดหนุ่มเนาะครับ ก็ขอบคุณ FC ใจดีครับ ที่ส่งแนวทางของแอดหนุ่มมาให้ครับ ก็ขอบคุณแอดหนุ่มครับผม ที่ส่งข้อมูลตัวเลขแนวทางมาให้อู๋นำไชยครับผม นี่แหละครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางตัวเลขเว้าเอาเด้อครับผม ก็พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาครับ อู๋นำไชยก็เว้าให้ครบ 8 นาทีเนาะครับ เพื่อเป็นกฎของยูทูบเพิ่นเนาะครับผม นี่ครับ เฮือนอู๋นำไชยอยู่ติดวัดเลยเด้อครับ นี่ครับ หลังบ้านก็เป็นวัดครับ เดี๋ยวให้เบิ่งป้ายทะเบียนรถอู๋นำไชยก่อนนะครับ นี่ครับ 500 นะครับผม เลขออก 50 นะครับ แม่เสริมเพิ่นว่ามักป้ายทะเบียนอู๋นำไชย คันคน หรือว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับ เบิ่งคลิปอู๋นำไชยก็เป็นคลิปเลขความฝันของแม่เสริมเนาะครับ น่าจะเห็นอยู่เด้อครับผม เลขป้ายทะเบียนอู๋นำไชยเนาะครับ แต่พ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้สนใจดอกครับ เพราะว่าอู๋นำไชยให้เบิ่งแต่เลขความฝันของแม่เสริมนะครับ นี่เป็นป้ายทะเบียนซื่อๆ เนาะครับ เดี๋ยวบัดหลังอู๋นำไชยจะรอบคอบกว่านี้ครับ ว่าแต่มีไผบอกให้เบิ่งป้ายทะเบียนหรือว่าเบิ่งเลขตัวใด อู๋นำไชยจะให้เบิ่งหมดเลยครับผม เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหลังบ้านเนาะครับ ติดวัดครับผม เพิ่นกำลังสร้างใหม่เนาะครับ กำแพงก็ทาใหม่สวยงามครับ ผักกะเดาครับผม นี่แหละครับ เวลาจะไปวัดเนาะครับ แม่ใหญ่ก็มาเก็บเอานะครับผม หลายคนเนาะครับ ในหมู่บ้านมาเก็บไปลวกหรือว่าไปมากินกับลาบครับผม นี่ครับ วัดเพิ่นกำลังแล้วครับ พ่อใหญ่อูนำไชยก็สานกะต่าจักตอกอยู่วัดเด้อครับ เพราะว่าเดือนหน้าวันที่ 16 ครับ จะมีงานเป็นบุญครับผม บุญเดือน 4 เนาะครับ ในบุญบ้านของอูนำไชยแหละครับ เพิ่นก็สานตอกไว้ถ้าสอยดาวจั่งซี้เนาะครับ นี่แหละครับ หลังบ้านอูนำไชยครับ ย่างลงไปทางวัดนี่ก็เป็นหนองน้ำเลยเด้อครับผม ที่อูนำไชยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เป็นหนองแบบใหญ่งามนะครับ นี่แหละครับ เฮือนที่อูนำไชยอยู่ครับผม ฟืนมีถ่านครับ อูนำไชยเอาขึ้นมา ตากับยายเอาขึ้นมาครับผม ถ่านนี่เนาะครับ เต็มเลยครับผม ช่วงนี้ถ่านน้อยครับ บ่ค่อยมีไม้หลายครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเตาใหญ่เนาะครับ ก็เลยซื้อแค่เป็นเตาน้อยๆครับ แบบใส่ถ่านนิดเดียวครับผม เดี๋ยวอูนำไชยเอาเลขแอดหนุ่มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะครับ นี่ครับ แอดหนุ่มครับผม 1 มีนาคม 2568 นะครับผม นี่แหละครับ เลขล่างครับผม ล่างอย่างเดียวเด้อครับผม นี่ครับ เป็นแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับผม เลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะครับ เป็นธรรมชาติของแนวทางพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับผม นี่ครับ แอดหนุ่มครับ เลขล่างครับ เน้นที่ 71 ครับผม ตัวเดียว นี่ครับ ตามให้ FC ได้ครับผม เห็นเพิ่นเข้านะครับ เลยเอามาตามต่ออีกเนาะครับ งวดก่อนบ่ได้ตามเนาะครับ แม่น้ำเชียเพิ่งเอามาให้อูนำไชยครับ ก็ลองเบิ่งครับผม บ่เสียหายเนาะครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะครับผม นี่ครับ คลิปตัวเลขแนวทางอูนำไชยก็หามาให้พ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทางซื่อๆเด้อครับผม บ่ได้บังคับให้ซื้อตัวนั้นตัวนี้เนาะครับ นี่แหละครับ ถ้าเว้าผิดหม่องใดก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนนะครับผม อูนำไชยก็ปรับปรุงพัฒนาต่อไปเนาะครับ นี่แหละครับ เฮือนอูนำไชยอยู่แต่น้อยเลยเด้อครับผม เฮือนหลังนี้ พ่อเก่ามาเชียร์แม่น้ำเชียร์ก็อยู่หลังนี้แหละครับ แต่กี้ครับ พอเฮ็ดยูทูบมาก็อยากเฮ็ดสร้างความฝันเจ้าของนะครับ ลงไปนาครับผม ก็สร้างเฮือนอีกหลังหนึ่งครับ ก็ ถ่ายคลิปแนวทางบรรยากาศหลากหลายให้พ่อแม่พี่น้องครับผม นี่ครับ อีสานบ้านเฮาเนาะครับ เงียบเหงาเงียบสนิทดีครับผม อยู่ฮ่มอยู่เงาก็เย็นแล้วนะครับ บ่มีเสียงรถรบกวนครับ อยู่อีสานบ้านเฮาครับ อยู่ในกรุงเทพกรุงไทยนี่ก็โอ้ย เป็นตารำคาญหูเนาะครับผม อู๋นำไชยก็ไปฝึกงานครับแต่กี้ บ่คืออยู่บ้านเฮาเลยครับ ดีอยู่ครับ ยังมีแม่น้ำเชียร์พ่อเก้ามาเชียร์ทำงานเฮ็ด YouTube นะครับ นี่แหละครับ สู้ๆกันต่อไปเด้อครับผม FC ครับ เอา คลิปนี้ก็ขอให้ดวงดีทุกคนเด้อครับผม เป็นแนวทางตัวเลขครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกครั้งนะครับ ก่อนจบคลิปไปนะครับผม เลขแอดหนุ่มนะครับ ตามเป็นงวดแรกเลยครับผม ขอให้ปังๆ มั่นหมานครับผม เสียงรถไถเริ่มเข้ามาแล้วครับ รบกวน FC ขอโทษขออภัยอีกครั้งเด้อครับผม เขาเจ้ากำลังจะไปนาเนาะครับ เดี๋ยวอูนำไชยเอาตัวเลขให้เบิ่งอีกครั้งครับ ครับ แอดหนุ่มครับ 1 มีนาคม 2568 ครับ เลขล่าง 71 เน้นๆครับผม 61 81 91 ครับ เลขงวดนี้ล่างติด 1 ครับผม สำหรับแอดหนุ่มนะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผม เป็นแนวทางตัวเลขครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับผม นะครับ เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ใจดีครับ ที่ส่งคลิปแนวทางตัวเลขให้ครับ ขอบคุณแอดหนุ่มครับผม ที่ส่งข้อมูลแนวทางให้อูนำไชยครับ อวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองนะครับผม สุขภาพแข็งแรงครับ มั่นๆปังๆนำกัน วันที่ 1 มีนาคม 2568 สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ